ในช่วง 2100 นะครับ จะไม่เห็นคำว่าดูรานะครับ ถ้าในปัจจุบันนี้เรียกว่าดูก่อนนะครับ ก็คือบอกให้ท่านหยุดก่อนนั่นแหละ เราจะพูดถ้าเป็นภาษาบาลีเขาเรียกว่าคำอารัปปนะนะครับ ดูกระคัมภีร์ใบลานในช่วง 2100 ท่านไม่ได้เขียนว่าดูรา ท่านเขียนว่าดูกรานะฮะเขียนด้วยตัวดอเด็กนะครับ แล้วก็สระอุข้างล่างครับนี่สระอุนะฮะยังไม่เป็นสระอูนะครับ ถ้าสระอูนี่ท่านเห็นตรงนี้ไหมครับ ถ้าสระอูต้องขีดปั๊บเล็กน้อยนี่อ่านว่าดูแล้วนะฮะ จากนั้นก็เป็นตัวกอไก่ ตัวกอไก่นี่อันนี้คือเส้นหน้า อันนี้คือเส้นกลางดิ่งลงมาเนี่ยครับ ดิ่งลงมาเกือบจะถึง หัวอักษรนิดนึงนะฮะ แล้วก็เป็นเส้นหลังนะครับ อันนี้คือกอไก่ จากนั้นตัวรอเรือ โค้งมาด้านหน้านะครับ อันนี้ ดูกะระใส่สระเข้าไปครับ ก็เป็น ดูกะระนะครับ ก่อนที่จะพัฒนาการมาเป็นดูราในอักษรธรรมอีสานในช่วงต่อมานะครับ